หลังเขาเนี่ยนะครับอยู่ทิศตะวันตก
ค่ะ
270 องศา เป็นองศาที่ดีทิศหนึ่ง
อา
นะครับ แต่รูปทรงอาคารเขามีรูปตัว L ไม่ค่อยดี
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมออกนอกสถานที่นะคะมาชิมคอหมูย่างที่มีประวัติยาวนานมากค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
26 ปี
ครับ
นะคะจากร้านเล็กๆตอนนี้กลายเป็นร้านใหญ่แล้วนะคะ
แสดงว่าฝีมือคุณแม่เขาต้องอร่อย
อ่าค่ะ
นะครับ ถึงได้ขยายขึ้นมาขนาดนี้ได้นะครับ
ค่ะแขกที่เราจะมาสัมภาษณ์วันนี้นะคะเป็นคุณแม่กับคุณลูกนะคะเจ้าของร้านนำชัยคอหมูย่างค่ะเขามีทีเด็ดอะไรรวมไปถึงฮวงจุ้ยของร้านณปัจจุบันที่ต้อนรับลูกค้าคึกคักมากๆเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกัน
ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ะ ค่ะนะคะคุณสุนันทานะคะและคุณนริศรานะคะศรีเชียงหวางนะคะเป็นเจ้าของร้านนำชัยคอหมูย่างคุณแม่กับน้องตาต้านะคะถามคุณแม่ก่อนเลยละกันนะคะเพราะว่าเป็นเจ้าต้นตำรับเลยนะคะคอหมูย่าง
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกว่ามีลูกค้าเยอะมาก
ค่ะ
ทำมานานกี่ปีแล้วคะ
ทำมา26 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ปี37ค่ะ
ค่ะลูกค้าตอบรับดีมากๆ
ค่ะ ดีมากค่ะ
ถึงขนาดต้องจองคิวกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
<laughs> จนเป็นที่มาของการขยายร้านในวันนี้ใช่ไหมคะน้องตาต้า
ใช่ค่ะ
เราวางแผนยังไงบ้างคะสำหรับร้านที่ใหญ่ขึ้น
จริงๆก็แค่คุณแม่อยากจะทำอะค่ะแล้วก็เลยอยากทำให้มีพื้นที่จอดรถมีพื้นที่นั่งทานเท่านี้อะค่ะ
อ่าค่ะ
แค่จุดเริ่มต้นค่ะ
เพราะว่าปัญหาที่อยู่ที่ร้านเดิมอ่ะ
ค่ะ อ่า
จะข้างทางแล้วจะจอดรถยากมาก
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ลูกค้าได้ ทำเมนูใหม่ๆขึ้นมาอีกอย่างเพราะที่นู่นจะมีแค่10กว่าเมนูค่ะ ก็เลยว่าไม่สะดวกที่จะนั่งทานได้ค่ะก็ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวพอมาที่นี่ลูกค้าจะได้มานั่งทานแล้วจะทำอาหารใหม่ๆ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แบบว่า ไว้รองรับลูกค้าที่จะมาทานที่นี่ได้มากขึ้นนะคะ
อืมค่ะก็ถือว่าต่อยอดอะจากลูกค้าเดิมๆนะคะอาจารย์นะคะอย่างนั้นเรามาขอดูฮวงจุ้ยกันซะหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างลูกค้าท่านนี้ก็ตามมาจากร้านเดิมค่ะค่ะ
ค่ะ อ๋อนะตามกันมาเป็นลูกค้าที่ติดอกติดใจกันอยู่
ค่ะค่ะเป็นลูกค้าที่อยู่ค่ะ
นะคะอ่ะงั้นเรามาดูฮวงจุ้ยกันค่ะอาจารย์ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ทางทิศหลังเขาเนี่ยนะครับอยู่ทางทิศตะวันตก
ค่ะ
270 องศา เป็นองศาที่ดีทิศหนึ่ง
อา
นะครับ แต่รูปทรงอาคารเขามีรูปตัว L ไม่ค่อยดี เดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ให้
อ๋อ ค่ะ
นะครับ พร้อมกันนั้นเข้ามาแล้วเนี่ยขอให้ปะทะกับชื่อหน้าร้านจะดีกว่า ชื่อ
อืม
ชื่อร้าน
ค่ะ
นะให้เด่นหน่อยให้ตรงทางเข้าออกเลยนะครับ
อ๋อ
นะฮะถ้ามีโอกาสนะฮะประตูทางเข้าฝั่งนี้เป็นโชคลาภ
ค่ะ
นะฮะตั้งน้ำกระตุ้นสักหน่อยเป็นบ่อบัวก็ได้นะครับ บ่อบัวกระตุ้นโชคลาภขึ้นนะครับ
อืม อา
ที่ตรงนี้ถือว่าดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เสีย
อานะคะคุณแม่มีตรงส่วนไหนที่แบบว่าสนใจแล้วก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยดูไหมคะ
นะครับ
ต้องให้คุณน้องค่ะคุณลูกสาว
ครับ
<laughs>
นี่จะ
ที่นี้ดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่เราบอกวิธีแก้จุดต่างๆให้ก็แล้วกัน
อางั้นเดี๋ยวเราไปบอกวิธี
ค่ะค่ะ
นะครับ
แก้กัน
ค่ะ
ทีนี้เราไปดูที่โต๊ะเก็บเงินดีกว่า เพราะว่าเป็นฮวงจุ้ยสำคัญสำหรับร้านอาหารด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะกับธุรกิจนะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวขอให้น้องตาต้าคุณแม่พา
ค่ะเชิญอาจารย์ค่ะค่ะ
ครับ
ไปดู มาถึงตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เก็บตังค์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ตรงนี้นะฮะก็ดีแต่เมื่อข้างหน้าเขาเนี่ยมีเสานี้ผ่าอยู่
อ๋อ
คนจะเถิบตรงนี้ให้มาฝั่งนี้ดีกว่าครับ นะฮะถึงมาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ
อา
แล้วฝั่งนี้เนี่ยติดรูปชื่อบริษัทให้ตรงกับทางเข้าเลยครับ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านค่ะค่ะ
จะดีกว่านี้ชื่อร้านนะครับ
จะได้เรียกทรัพย์เรียกโชคมากขึ้น
ไม่ยากที่นี่ดีอยู่แล้วใช่ครับเราตั้งน้ำพุหรือ บ่อปลาไว้ฝั่งนี้นะฮะตรงทางออก
อา ค่ะก็ตั้งบ่อปลาไว้ตรงนี้อา
เข้าใจนะ
ค่ะ
ค่ะ
จะดีขึ้นกว่านี้นะครับ ฝีมืออร่อยไงไม่ต้องกลัว นะฮะตรงนี้ยังมีหมู่บ้านนะฮะซึ่งเป็นลูกค้าเราอยู่
ค่ะ
ถ้ารายยังติดใจเดี๋ยวปากสู่ปากขอให้อร่อยจริงๆนะรับรอง
ค่ะ
อืม
มีลูกค้าอยู่แล้วร้านนี้นะครับ
ค่ะ เรียกว่าละแวกนี้เป็นลูกค้าเขาหมดแล้ว <laughs> ค่ะ
ครับ ถ้าจะถ่ายทอดให้ลูกสาว
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ทำบัญชีเก่งอย่างเดียวสวยอย่างเดียวไม่ได้
อืม
อาหารต้องสอนให้เขาเป็นให้ได้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่พอชิมได้พอทำได้ไม่เอานะฮะต้องเก่งอร่อย
อา
สำคัญนะครับ
ค่ะงั้นต่อไปเราไปดูเที่ยวห้องครัวของเขาบ้างกันไหมคะศูนย์รวมความอร่อยนะคะไปกันค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ เป็นยังไงคะห้องครัวค่ะอาจารย์
ครับ ห้องครัวสังเกตดูนะเตาไฟสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าร้านอาหารเตาน้ำอยู่ใกล้กันก็ไม่มีปัญหาสำหรับร้านอาหารนะครับแต่ถ้าบ้านพักไม่ดีนะครับ ทีนี้มีปัญหาอยู่ที่ว่าเปิดประตูมาเนี่ยเจอเตาไฟอันนี้เสียหน่อยหนึ่ง นะฮะย้ายเตาไฟถ้าไม่ย้ายเตาไฟต้องหาเด็กกั้นย้ายตรงประตูอย่างนี้ ทำอะไรโชคลาภหมดนะครับ นะแทนที่มี100 ล้านเหลือแค่ 10-20 ล้าน เผาหมดเลยนะครับ
อืม <laughs>
แก้ตรงนี้ด้วยนะเตาไฟ
ค่ะ นะคะจากฮวงจุ้ยห้องครัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูดีกว่าเพราะว่าเคล็ดลับความอร่อยเขาอยู่ที่รสมือแม่นี่แหละนะคะ <laughs> นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชิมอาหารกันค่ะ
ครับ อยู่ที่คุณแม่นะครับ
นี่แหละค่ะหน้าตาอาหารนะคะของร้านนำชัยคอหมูย่าง
ครับ ครับ
ที่คุณแม่บอกว่าคอหมูย่างนี่คนมารอคิว2ชั่วโมงเลยนะ
ใช่ค่ะเคยมีคนรอ2ชั่วโมงเลยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะแสดงว่าอร่อยมากๆใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะช่วยให้อาจารย์ได้ชิมหน่อย
ค่ะ
คอหมูย่าง
อันนี้ต้องเป็น
ค่ะ
ครับของหมูย่างครับได้ครับ
signature ของร้านเลยค่ะก็
ครับครับครับ
นี่ signature เลยนะค่ะ
คือคอหมูย่างค่ะ
อร่อยครับอร่อย้
โอ นะคะนี่
หมูหอม
น้ำจิ้ม
ชิมตั้งแต่
ด้วยครับ
โทษนะคะ
ยังไม่มีน้ำจิ้มเลยนะ
เดี๋ยวนะคะนี่
ชิมก่อนเลยนะคะแบบที่ไม่มีน้ำจิ้มนี่แอบชิมไปแล้ว อืม คือหมูเขานุ่มมากแล้วก็หอมมากนะคะ รสชาติเข้มข้นกำลังดีเลย
ใช่ฮะหมูนุ่มฮะนุ่ม
อืม อืม
รสชาติหอม
ไม่เพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่คอหมูย่างที่เด็ดต้องบอกแล้วว่ามันมีหลากหลายเมนูที่เพิ่มขึ้นมาเห็นบอกว่าปลานี่แล่เองเลย
ใช่
ปลากระพงราดน้ำปลาใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะคือเป็นปลากะพงซอสนำชัยค่ะที่ร้านจะเป็นชื่อนี้ค่ะแต่ว่าเราจะมีน้ำปลาหวานที่ให้แบบคนยังคุ้นเคยกับรสชาติจากที่จะทานกับที่อื่น
อ๋อค่ะ อา
ใช่แต่ก็จะมีซอสของเฉพาะของทางร้านของเราที่คุณแม่คิดค้นขึ้นมาอะค่ะที่ทานคู่กับปลาแล้วคือ
อืม อ๋อ ค่ะ
ลงตัวค่ะ
เขาเรียกว่าเด็ดนะคะคุณแม่ขาช่วยให้อาจารย์ชิมหน่อย
ครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับ
ซอสนี่คิดค้นขึ้นมาเอง
ค่ะ
หมูกรอบนุ่ม
อากรอบนอกนุ่มใน <laughs>
นะครับกรอบนุ่มครับ กรอบนุ่มนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
ปลาก็ได้รสชาตินะฮะความสด ไม่เหม็นคาวเลยนะครับ
อืม นี่ขนาดอาจารย์เป็นคนทานปลายากนะอ้อร้านนี้การันตีเลย
ครับ ไม่ได้ชอบกินปลาเท่าไหร่นะครับ
อร่อย แต่อันนี้อร่อยเลยนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้และแน่นอนว่าไม่ต้องรอถึง2ชั่วโมง
ใช่
มาถึงร้านนี้นะคะสั่งได้เลยคอหมูย่างแบบไม่อั้นนะจะมาได้ที่ไหนคะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนค่ะเป็นร้านนำชัยคอหมูย่างค่ะก็ร้านจะตั้งอยู่ที่ซอยลาดกระบัง3นะคะตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะตรงข้ามกับหมู่บ้านโกลเด้นทาวน์1กับ2ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
ขอเบอร์ไว้หน่อย
ได้ค่ะ087ค่ะ494
<chuckles>
9610ค่ะสามารถโทรมาจองอาหารก่อนก็ได้หรือว่าโทรมาจองที่นั่งก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าช่วงเย็นคนจะเยอะนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะคือดูแฟนเพจ Facebook เลยนำชัยคอหมูย่าง
ใช่ค่ะ
นะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะเรียนเชิญอาจารย์นะคะไปดูฮวงจุ้ยยังสถานที่ของท่านนะคะแก้ไขให้ถูกจุดถูกที่นะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะ 089-764-8448 ค่ะและ 085-020-2333 นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับอาหาร
ครับครับ
ค่ะ
อร่อยๆค่ะ
ครับครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านกันค่ะ
คือต้นมะขาม
ค่ะ
ใหญ่
อืม
ระวังอย่างเดียวรากมันจะมาพังบ้านคุณ
อ๋อค่ะ
นะครับ ถ้าไม่ตรงกับประตูทางเข้าบ้านคุณอันนี้ไม่เป็นไร